เรื่องสายงานพิธีกรที่แบบว่าอุ้ยฝีปากกล้าจริงๆหลายคนบอกเลยว่าพศนี้ต้องหนุ่มกรรชัยเท่านั้นคุณผู้
จริงต้องให้
จริงฮอต
ชมค่ะ
เขานะ
มาก
คือเอาอยู่ทุกเคสทุกเรื่องแต่คุณผู้ชมอย่างว่าเหรียญมันยังมี2ด้านเพราะฉะนั้นถ้ามีคนรักอาจจะมีคนเกลียดตามมาก็ได้นะคะนี่แหละค่ะหลายคนช่วงนี้เขาบอกว่าบางช่วงบางตอน
อืม เออ
อาจจะมีบางอย่างเนี่ยบางเคสเนี่ยมันไม่ถูกใจในการทำหน้าที่บทบาทพิธีกรของพี่หนุ่มนะคะ
อา
งานนี้ก็มีลือกันบอกว่าพอมันเจอกระแสข่าวด้านลบมาอย่างเงี้ยพี่หนุ่มหมดกำลังใจเหมือนกันนะ
อืม
อืม
อาจจะเลิกทำรายการไปเลยก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะพี่ๆสื่ออย่างพวกเราไม่รอช้าเจอพี่หนุ่มกรรชัยในงานอีเวนต์เมื่อวานพอดีเลยถามชัดๆเลยพี่หนุ่มเอาจริงพี่หยุดเลยไหมหยุดจริงไหมพี่หนุ่มก็พูดชัดเจนนะคะบอกว่าตอนเนี้ยเฮ้ยมันหยุดไม่ได้
เฮ้ย อืม
แล้วก็ไม่ได้ท้อด้วยค่ะแต่ถามว่ามันมีอารมณ์บ้างไหมไอ้เหนื่อยๆเนี่ยนะมีแต่ยังถอดใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาเองเนี่ยตั้งใจจะทำงานตรงเนี้ยไปอีกนานๆเลยส่วนไอ้เรื่องกระแสที่โจมตีเข้ามาในช่วงนี้พี่หนุ่มบอกเข้าใจนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยคาดหวังไว้สูงว่าอยากจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ถามให้มันตรงใจถามให้มันโดนจุดนะ
อืม
ซึ่งเมื่อไม่เป็นอย่างที่ต้องการในบางประเด็นก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจกัน
อืม
มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องธรรมดาที่ตัวเองอยู่ตรงเนี้ยต้องรับมือให้ได้ไปฟังความรู้สึกของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ
ณวันนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ถามว่ายังต้องทำอยู่ไหม ก็คงยังต้องทำอยู่นั่นแหละนะครับแต่ถามว่างานเลี้ยงมันมีวันเลิกลาไหม มันก็ต้องมีวันเลิกลาวันหนึ่งถูกไหมฮะแต่ไม่ได้เป็นวันนี้เราแค่พยายามจะหาวิธีปรับจูนมากกว่าเราก็จะหยิบเอาสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยกำลังพูดถึงเราว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำแบบนี้ไม่เป็นแบบนี้เราก็จะหยิบตรงนี้ มาเป็นสิ่งที่เป็นกระจกในเราที่เราต้องมาแก้ไขมันต่อไปในครั้งหน้าผมว่าผมแข็งแรงพอกับการที่จะต้อนรับคำด่าของคน ผมไม่ใช่คนน้ำเต็มแก้วที่ ใครพูดอะไรมาว่าอะไรมาแล้วผมต้องระเบิดหรือต้องแบบอะไรมาผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นผมเองมาอยู่ตรงจุดที่ผมเข้าใจทุกคนทุกคนคาดหวังกับตัวผมที่อยากจะให้แบบ ทำอันนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างผมก็ ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับผมเองก็พยายามสุดความสามารถเหมือนกันถ้าอันไหนที่มันไม่ทำให้ไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยจริงๆ
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมหลายๆเคสร้อนๆในเมืองไทยเนี่ยเหมือนเราก็ฝากความหวังไว้ที่พี่หนุ่มเหมือนกัน
ใช่
หวังว่าพี่หนุ่มเนี่ยจะเป็นตัวเปิดแล้วก็คลี่คลายปัญหาต่างๆได้แต่ก็อย่าลืมไปคุณผู้ชมพี่หนุ่มก็คนธรรมดา
เปิดประเด็นนะว่าอย่างนั้นเถอะ ใช่
นะคะ แล้วเห็นพี่หนุ่มโหมงานหนักแบบนี้รับมือกับกระแสหนักๆทุกวันแบบนี้หลายคนห่วงชีวิตส่วนตัวพี่หนุ่มเหมือนกันนะ
อืม
โดยเฉพาะลูกสาวอย่างน้องมายูเนี่ยโอ้โห้คุณพ่อทำงานขนาดนี้เวลาที่จะมีให้ลูกเนี่ยมันเป็นปัญหาหรือเปล่าพี่หนุ่มก็ยอมรับแมนๆเลยบอกว่าโอ้โหตอนนี้แทบไม่มีเวลาให้ลูกเลยค่ะแต่
โอ
ค่ะ
โชคดีที่อะไรเมียดี
อา
พี่เมย์เนี่ยแหละทำหน้าที่ภรรยาและแม่ของลูกได้ดีมากๆเลยค่ะและที่ดีใจไปกว่านั้นก็คือลูกสาวเนี่ยเข้าใจว่าคุณพ่อทำอะไรดังนั้นเจ้าตัวก็เลยทำงานได้เต็มที่และถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ชดเชยให้กับลูกสาวคนนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
อืม
มายูเป็นเด็กที่น่ารักตรงนี้คือเขาจะเข้าใจ นะฮะเราก็จะบอกว่าป้าต้องทำงานนะป้าอาจจะไม่ได้ไปรับเลยนะผมไม่เคยไปรับลูกเลยนะเรา รู้สึกแย่ไหมกับลูกเราแย่นะรู้สึกเสียใจกับการที่เราแบบไม่ได้มีเวลาให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ คือแน่นอนมันก็ต้องเป็นไปตามบริบทของชีวิตที่เราเลือกที่จะเป็นอย่างทุกวันนี้พี่ก็แบบ รูปมายูจะลงรูปหนึ่งพี่ก็ต้องขออนุญาตเขาว่ามายูป้าขอลงรูปนี้ได้ไหมลูก คือถ้าเขาไม่ชอบเขา7 ขวบเขาไม่ชอบก็ไม่เอาไม่อยากให้ลงก็เราก็ไม่ลงเราจะไม่ลงไปเลยโดยที่แบบให้เขากลับมารู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ชอบอะไรเงี้ยมันเหมือนกับไปละเมิดสิทธิ์เขาอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ทำ
แต่น้องมายูก็เป็นเด็กน่ารักนะแล้วก็เข้าใจอย่างที่มีในคลิปที่เขาแชร์กันเยอะๆในโลกโซเชียลอ่ะที่พี่หนุ่มกรรชัยถามว่าพ่อทำงานที่ไหนอ่ะทำงานช่อง3รายการอะไรโหนชิงช้า
ใช่
<laughs> เข้าใจแหละ
เขาเข้าใจ
เออมุกเยอะ
ก็น่ารักดีนะคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมนะ